ขอบคุณที่เขา ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวที่ดีในขณะที่เราเป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าทรายก็จะรักและซื่อสัตย์กับอูคนเดียวตลอดไป
จากนี้ไปก็จะทำตัวดีๆดีๆแล้วก็ดีๆ
คบกันมาถึง 13 ปี แล้วเขาก็มีความมั่นคงในความรัก มีการศึกษาที่ดีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมคงไม่จำเป็นที่จะต้อง มาสอน ในการใช้ชีวิตคู่ที่จะต้องเพิ่มเติมก็คือให้อภัย เรื่องของความซื่อสัตย์การให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า มีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป ใจ โย ใจ โย ใจ โย
3 2 1
ถ้าต้องเทียบว่าสไตล์ร็อกเป็นแบบไหนทรายคงคิดว่าความรักของทรายคงจะ hardcore มากๆ
เราผ่านอะไรกันมามากมายนับหลายๆปี
มันมีทั้งสุขที่แบบสุขสุดๆ แล้วก็ทุกข์สุดๆ ทำไมต้องเป็นอูเหรอ เออ ตอบสั้นๆง่ายๆเลยอะเพราะว่ารักมัน
ที่ต้องเป็นทราย ไม่ใช่เพราะทำไมแต่เขาต้องเป็นเขาเท่านั้น ถึงได้เกิดงานแต่งขึ้น ทุกอย่างมันอธิบายไม่ออกว่าทำไมต้องเป็นเขา แต่มันรู้สึกว่าต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่ร่วมกับเราในชีวิตที่ต่อไปจะดีจะสุขจะเศร้า หันไปข้างๆก็มีเขาเสมอ ถึงเขาไม่อยู่แต่เขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆเราเสมอ